เรียบร้อยกูแบดเอ็นไอสัตว์ซาคุโยะโอ้ เศร้า โอเค
โอเค
นี่อัดอัดแล้วใช่ไหมอัดแล้วใช่ไหมจะได้นั่งจะได้นั่งดู
อัดละอัดละ turn turn แรกก็ ต้องพิษก่อนหนึ่ง พิษตุ๊กตา นะแล้วก็
ห้าสองนี่คือพิษใช่ไหม
ใช่ turn แรกยอมโดนอัด
แล้วพิษพิษอัน พิษพิษการนั้นอ่ะ พิษของอันนั้นกับพิษไฮด้าเนี่ยเท่ากันไหม หรือว่าซ้อนซ้อนกันเป็นสองเบิ้ลได้ปะ
ผมเข้าใจว่ามันเหมือนไม่ไม่เคยเห็นเลยไฮด้ามันติดน้อยมากเลยอ่ะมันแบบ เปอร์เซ็นต์ติดมันน้อยอ่ะก็เลยช่างแม่ง
แต่แต่นั่นอันนั้นติดชัวร์ใช่ไหมไอ้ซานเดียน
เออไอ้นั่นน่ะติดชัวร์เนี่ยก็เห็นป่ะมีติดพิษละสอง turn ก็อยู่ได้ยาวๆแล้วก็เราก็ดาโกนิก้าก็ใช้นี้ได้เพิ่มความเสียหายไป
อืม อืม
แล้วก็เอริกะก็ต้องเก็บเกรดเตรียม stun
อเมริกาไม่ออกเปิดฟัน
ยังไงดีเอ่อ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เซลมาท่าหนึ่งอ่ะเขาต้องรอขั้นสองนะหรือขั้นสามเนี่ยผมจำไม่ผิดถ้าเขาเคยบอกว่ามันจะทำให้มันแรงพอเราไม่ได้เกตมันจะเบิ้ลท่าไม้ตายที่สอง turn สองรอบใน turn เดียวแล้วไม้ตายแม่งแรงอยู่แล้วยิ่งแรงเข้าไปใหญ่
อืม
อันนี้ถ้าอย่างนั้นอันนี้เอาเอริกะดีกว่าไหมเนี่ย
ไปแหละ ริง
ยอมเสียสอง turn เซลมาเก็บ ดาโกนิก้าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะใช้
ไม่รู้อ่ะ รอบนี้ตีจริงไม่ใช่เหรอ
เออ
<laughs> เซลมาลองค้าง skill อ่านดูอะ
พิษเหลือหนึ่ง ดาโกนิก้าเพิ่มเกรดได้หนึ่ง เซลมา เพิ่มเกรดหนึ่ง
กระเด็นออกฤทธิ์ไปแล้วนะเกีย
เออ
เดี๋ยวยังกลับมาได้นะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ อีกดาอีกดาอีกดา
พิษเหลือหนึ่งได้อยู่เพิ่มเกรดเตรียมตานี้ต้องสตัน
สรุปต้องทำเซลมาสินะโอ้ my god แล้วกูไม่ได้ทำของเซลมามาเลยอ้วกแตกบอกเลยคำเดียว ผมไปดูใน YouTube คุณได้ใช่ป่ะคุณไลฟ์อยู่ป่ะ
อืมอยู่อยู่ในทวิตทวิต
ทวิต ไปดูใน Twitch เดวี่
ก็ ใช้ไปเลย ตอนนี้พิษหาย <coughs> พิษหายก็ ใส่พิษต่อ เพิ่มความเสียหาย
มาลองกันบ้าน
ริกะเก็บท่าไม้ตายไว้ รุไม่จำเป็นต้องใช้ เซลมานี้ใช้ได้ใช้ไหม พิษเหลือหนึ่ง หายต้องตานี้เอริกะต้องสตัน นาโกนิก้ายังไม่มา พิษหายยังพิษยังอยู่ ตันไป เริ่มเทิร์นโดน ภูมิตกตานะยังไม่ได้ ดาโกนิก้าดีหรือว่าเดี๋ยว ดาโกนิก้าแล้วกัน วันนี้พิษหาย ต้องเก็บภูมิตาหน้าภูมิตกได้ เอริกะไม่ต้องใช้แล้วเซลมาไปได้
เสียเลือดเนี่ยมันหลัง turn ห้ามันใช้ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ดีเสียเลือดนี่คือมันไม่เสียเลือดเลยตัวเนี้ย
ลองต้องลองเองลองกดมือดู
ภูมิตก หายแล้วก็ใช้ได้ ภูมิตกไปซะ เซนช็อต นิดหนึ่ง ตาหน้ามันจะเรียกลูกแล้วมันจะตี เอ๊ะกันสตันประมาณเกินหก มันแข็งกัดเสียเลือดเผาไหม้ ตันได้อีกเทิร์น ตันไปแล้วกัน ตอนนี้ ภูมิตกจะไม่ได้พิษหายก็พิษไป เซนช็อตหายแล้ว ใส่เซนช็อตไปอีก ภูมิตกยังใช้ไม่ได้ดาโกนิก้าจ่ายได้ เซลมา เอริกะไม่ต้องสตันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมา เอ่อ เอ่อ เซนช็อต สอง มันก็ไม่หายไม่ทัน พิษสอง พิษสอง
เซลมาได้ช่วยทำให้แรงขึ้นเยอะมากเลยเหรอ
ก็ดูดิ damage ผมไหลไหมล่ะ ตอนนี้ก็สี่แสนแล้วอะ
ซ้อมก่อน
勝ち目はありませんよ。
ได้เวลาซ้อม
บอสตื่นมา เดี๋ยวตาหน้ามันจะเรียกลูก ภูมิตกใช้ได้แล้ว พิษยังอยู่หนึ่ง turn ภูมิตกไป กลางโลกกัน
守ってみせます。
ตาตันไม่ได้ใช้แล้ว พิษรอตาหน้าได้ เซลมาไม่มีอะไรทำ
เดินที่คุณไม่มีอะไรทำมันเยอะไปหน่อยนะผมว่า
ก็มันไม่ไม่รู้ทำไงอะ damage
狙い定めます。
โอเคไปซ้อมที่แคนไปแคน
ลูกออกมา พิษไปอีก
無駄ですよ。行きます。
อันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรรับแรงกระแทกอย่างเดียว รันเดียทำอะไรไม่ได้แล้วติดพิษไปแล้ว รับแรงกระแทก
お姉さん、お守りします。
นี่ใช้ไม่ได้แล้วติดลูกน้อง
勝ち目はありませんよ。
สนุนแล้วก็ คิว ถ้าเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ติดสตันแล้วคุณสตันมันได้ยังไงวะนั่นอ่ะ โอ้ยอ่านไม่ได้เลยเฮียอ่านหน่อย กันเวทหก กันกายน้อยกว่ากันเวทเยอะกว่าโอเค
もう逃げられませんよ。
เนี่ยได้แค่เนี้ย มันติดพิษซ้อนกันสองอันได้อย่าลืมไปดูล่ะบางทีมันพิษมาจากไฮด้าผมก็จะลืมดู
ลงมันซ้อนได้ใช่ไหม
ใช่ซ้อนได้แต่มันโอ้โหไฮด้าแบบโอกาสแบบมันซบมากอ่ะ
ผมจะลองทีมที่มันตีก่อนแป๊บนึงเพราะว่า
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองมั้งหรือไงสักอย่าง
มันมันนั่นมาก็ตีตามโพยไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมลองซ้อมดูก่อนว่าผมตีได้หรือเปล่า ก็อีกตัวหนึ่ง เตีย
ทีมนี้ก็ต้อง ทีมกัน damage กายภาพ เดี๋ยวผมปิดกัน